ลุ้นผลิตรถคันนี้ diesel hybrid ในอินโด ถ้าพร้อมไทยได้ใช้ ตลาดรถยนต์มินิแวนในบ้านเราจะคึกคักสุดขีด เมื่อโตโยต้ากำลังจะเปิดตัว All New Veloz ในประเทศไทย ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง และเชื่อว่ายอดขายมันน่าจะดีเพราะกระแสรถแนว crossover ลูกผสมกำลังมาด้วย เพราะ Veloz เองก็ไม่ใช่รถทรงมินิแวนเดิมๆเฉมๆ แต่เป็นรถที่มีลุคคล้ายกับ เอส ยู วี เหมือนกับ Mitsubishi Xpander ขณะที่อีกฟากหนึ่งคือแบรนด์ Suzuki พวกเขานอกจากจะเตรียมแผนการขึ้นสายการผลิต Ertiga Benzine Mild Hybrid ที่น่าจะมาพร้อมกับการปรับโฉมหน้าตา พวกเขาก็กำลังมีแผนเด็ดที่ทำให้คนไทยตาลุกวาวได้ บริษัท พี ที Suzuki Indomobil Sales หรือย่อว่า เอส ไอ เอส สัมภาษณ์แก่สื่อมวลชนยานยนต์ในอินโดนีเซียว่า พวกเขากำลังเดินหน้าศึกษาความเป็นไปได้ทั้งรถยนต์ที่ติดตั้งขุมพลัง diesel hybrid กับรถยนต์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในอินโดนีเซีย โดยมีข้อสรุปว่า Suzuki อินโดนีเซียกำลังศึกษาความเป็นไปได้ที่จะผลิต Ertiga Diesel Hybrid ในโรงงานอินโดนีเซีย ซึ่ง Ertiga Diesel Hybrid จะติดตั้งเทคโนโลยีเพื่อประหยัดพลังงานและลดมลภาวะหลายอย่างอาทิ ระบบ Idling Start Stop เป็นต้น ทั้งนี้ยังไม่มีการยืนยันว่า Suzuki อินโดนีเซียจะผลิตรถยนต์ขุมพลัง diesel hybrid เมื่อไหร่ตอนไหนกันแน่ ในปัจจุบันนั้นเครื่องยนต์ดีเซลของ Suzuki ที่เหมาะสมกับการผลิตและติดตั้งลงใน Suzuki Ertiga ก็คือเครื่องยนต์ดีเซลรหัส อี สิบห้า เอ พัฒนาใหม่ด้วยตัวของ Suzuki เอง เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลัง เก้าสิบห้า แรงม้าที่ สี่พัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที เครื่องตัวนี้ติดตั้งลงใน Suzuki Ertiga เวอร์ชันตลาดอินเดียครับ ถ้าโรงงานอินโดขึ้นสายการผลิต Ertiga Diesel Hybrid จริง ไทยก็ต้องมีโอกาสได้ใช้แน่นอนครับ